เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวอาริยาแวงดานะคะ นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษาชั้นปีที่ 2 เลขที่ 18 ห้อง 1 ค่ะ วันนี้นะคะจะมา อธิบายนะคะ วิธีทำนะคะ การแปลงผลลาปลาซนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อค่ะในวันนี้ค่ะสำหรับ ข้อที่ 1 นะคะ ในส่วนของข้อที่ 1 นะคะ จะเป็น จงหานะคะลาปลาซ 3t ยกกำลัง4นะคะลบ 5e ยกกำลัง 2t จะแสดงวิธีทำยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องกระจายลาปลาซเข้าไปในวงเล็บก่อนค่ะ ทุกตัวเลยทั้ง2ตัวก็จะได้เป็น ลาปลาซ 3t ยกกำลัง4ลบลาปลาซ 5e ยกกำลัง 2t นะคะ ต่อไปเราจะเห็นว่ามันมีค่าคงที่อยู่ในทั้งสองลาปลาซเลยเราก็จะดึงค่าคงที่ออกมานอกลาปลาซนะคะ ก็จะได้ เป็น 3 ลาปลาซ t ยกกำลัง4ลบด้วย 5 ลาปลาซ e ยกกำลัง 2t ต่อไปเราจะมาหาค่าของลาปลาซกันค่ะ ตัวแรกเราหาลาปลาซ t ยกกำลัง4ก่อนนะคะ ซึ่งเราหาได้จากค่ะสูตรเกี่ยวกับผลการแปลงลาปลาซตัวนี้นะคะ คือในข้อ 3 นะคะเขาจะบอกไว้ว่า ลาปลาซ t ยกกำลัง n นะคะ จะมีค่าเท่ากับ แกมมาในวงเล็บ n บวก1ส่วนด้วย s ยกกำลัง n บวก1ซึ่งมีค่าเท่ากับ n fac ส่วนด้วย s ยกกำลัง n บวก1ซึ่งในที่นี้นะคะ n ของเราคือ 4 เราก็จะแทนลงไปนะคะ n เราก็จะแทน 4 ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะได้เป็น4 fac ส่วนด้วย s ยกกำลัง4บวก1ส่วนก็ค่าคงที่นะคะ เราก็คงไว้เหมือนเดิม ต่อไป เราจะมาหาค่าของลาปลาซ e ยกกำลัง 2t กันค่ะ ลาปลาซ e ยกกำลัง 2t เราหาได้จากนี่ค่ะ ตารางการแปลงผลลาปลาซตัวนี้ค่ะ e ยกกำลัง at นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน s ลบ a a อยู่ตรงไหน a ของเราคือ 2 เราก็จะแทน 2 ลงไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มี a เราก็จะแทน 2 ลงไป เราก็จะได้เป็น 1 ส่วน s ลบ 2ค่าคงที่ 5 คงไว้เหมือนเดิม ขั้นต่อไป 4 แฟกนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ4คูณ3คูณ2คูณ1ตัวนี้ ส่วน s ยกกำลัง4บวก1ก็เป็น s ยกกำลัง5 3 คงไว้เหมือนเดิมก่อน ต่อไปลบ เราจะเห็นได้ว่า 5 กับ 1 สามารถคูณกันได้เราก็คูณกันเข้าไปเลย ก็จะได้เป็น 5s ลบ2 5 ส่วน s ลบ2ตัวนี้ ต่อไป 4คูณ3คูณ2คูณ1หรือว่า4แฝกของเรามีค่าเท่ากับ24นะคะ แล้วก็เขียนลงไปเลย ก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ ค่าคงที่คงไว้เหมือนเดิมก่อน ลบส่วน5ส่วน s ลบ2เนี่ย มันยังทำอะไรไม่ได้ เราก็คงไว้เหมือนเดิม ต่อไปเราจะเห็นได้ว่าตัวไหนคูณกันได้อีกคะ ก็จะมี3กับ24คูณกันได้ แล้วก็คูณกันเข้าไปเลย ก็จะได้เป็น72ส่วนด้วย s ยกกำลัง5ลบ5ส่วน s ลบ2มันยังทำอะไรไม่ได้ เราก็ ติดมันไว้ตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้ว แสดงว่าคำตอบของข้อนี้คือ72ส่วน s ยกกำลัง5ลบ5ส่วน s ลบ2นะคะ ดังนั้นนะคะ ลาปลาส 3t ยกกำลัง4ลบ 5e ยกกำลัง 2t จึงมีค่าเท่ากับ72ส่วน s ยกกำลัง5ลบด้วย5ส่วน s ลบ2ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่2ข้อที่2นะคะ จงหาลาปลาส3ไซน์ 2t ลบด้วย cos 4t บวก 5t ยกกำลัง3เหมือนกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราต้องกระจายลาปลาสเข้าไปในวงเล็บก่อนทุกตัว ก็ได้เป็น ลาปลาส3ไซน์ 2t ลบด้วยลาปลาส cos 4t บวกลาปลาส 5t ยกกำลัง3เราจะเห็นได้ว่าเหมือนกันเลย มีค่าคงที่เหมือนกันเลย เราก็ดึงค่าคงที่ออกมานอกวงเล็บก็จะได้เป็น3ลาปลาสไซน์ 2t ลบ ลาปลาส cos 4t บวก5ลาปลาส t ยกกำลัง3ทีนี้เราจะมาดูไปทีละตัวเลยนะคะ ลาปลาส ไซน์ 2t เราจะหาค่าได้จากนะคะ ตารางการแปลงผลลาปลาสนี่แหละค่ะ ตัวนี้ sin bt นะคะ มีค่าเท่ากับ b ส่วนด้วย s กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่ง b ของเรา มีค่าเท่ากับ2เราก็แทนลงไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มี b ก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น b กำลัง2ก็แทน2ลงไป ก็จะได้เป็น2ส่วนด้วย s กำลัง2บวก2กำลัง2 3เป็นค่าคงที่ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมก่อน ต่อไปเราจะมาหาค่าของนี่ลาปลาส cos 4t กันก่อน ลาปลาส cos 4t ดูจากตารางค่ะ นี่ cos b กำลัง t มีค่าเท่ากับ s ส่วนด้วย s กำลัง2บวก b กำลัง2เหมือนกันเลยค่ะ b ในที่นี้ของเรามีค่าเท่ากับ 4เติมลงไปค่ะ แทนค่าลงไปเลย ก็จะเป็น s ส่วนด้วย s กำลังสองบวก 4ยกกำลังสอง ต่อไป เราจะมาค่าตัวนี้ต่อเลย ลาปลาส t ยกกำลังสาม เหมือนข้อเมื่อกี้เราหาได้จากสูตรเกี่ยวกับการแปลงผลลาปลาสในข้อ 3 ซึ่งเขาบอกไว้ว่าลาปลาส t ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับแกมมา ในวงเล็บ n บวก1ส่วนด้วย s กำลัง n บวก1หรือมีค่าเท่ากับนะคะ n fac ส่วนด้วย s ยกกำลัง n บวก1ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ มีค่าเท่ากับตัวนี้ ซึ่ง n ในที่นี้ของเรามีค่าเท่ากับ 3 เราก็แทนลงไปเลย ตรงไหนที่มี n เราก็แทน 3 ลงไป ก็จะได้เป็น3 fac ส่วนด้วย s ยกกำลัง3บวก1ส่วนค่าคงที่ 5 เรายังคงไว้เหมือนเดิมก่อน เราได้แล้วทีนี้เรามาดูว่าตัวนี้ สามารถมีตัวไหนบ้างที่คูณกันหรือทำอะไรกันได้แล้วก็ทำลงไปเลยค่ะ3คูณ2ได้คูณเข้าไป2ยกกำลังสอง หาค่าได้ก็ทำลงไปค่ะ นี่4กำลังสอง ก็หาค่าไปเรื่อยๆค่ะ3 fac มีค่าเท่ากับ3คูณ2คูณ1นี่เราจะไม่รีบนะคะ เราต้องกระจายมาก่อนเพื่อ ให้เราไม่งงนะคะ ต่อไป ก็จะได้เป็นนะคะ6ส่วนด้วย s กำลังสองบวก4ลบ s ส่วนด้วย s กำลังสองบวก16บวกด้วย อันนี้5คูณกับตัวนี้ก็จะได้เป็น30ส่วน s ยกกำลัง4สังเกตได้ว่านะคะเราไม่สามารถทำอะไรมันต่อได้แล้ว แสดงว่าข้อนี้นะคะ มีคำตอบก็คือ6ส่วน s ยกกำลังสองบวก4ลบด้วย s ส่วน s กำลังสองบวก16บวกด้วย30ลบ s ยกกำลัง4นะคะ ดังนั้นนะคะ ลาปลาส3 sin 2t ลบ cos 4t บวก 5t ยกกำลัง3นะคะ มีค่าเท่ากับ6ส่วนด้วย s กำลังสองบวก4ลบ s ส่วน s กำลังสองบวก16บวกด้วย30ส่วน s ยกกำลัง4ซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายวิธีทำนะคะสำหรับใครที่ยังสงสัยก็สามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เบื้องต้นนะคะ ง่ายๆก็ คิดว่านะคะวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมอะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแปลงผลลาปลาสนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ